ผมธนสินนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวกับสิ่งของข้ามวัฒนธรรมห้าอย่างนะครับผม อย่างแรกเป็นอะไรกันมาดูเลย นี่ครับผมเป็นเหล้านะครับผม หรือว่าสุราเนาะ จิมบีนนะครับชื่อยี่ห้อคือจิมบีนนะครับผมอ่าตัวนี้มีแอลกอฮอล์อยู่ที่สี่สิบมิลลิกรัมนะครับผมตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นประมาณ หนึ่งลิตรนะครับ ขวดสวยมากแต่ตอนนี้ข้างในตอนนี้เป็นแต่กล่องเปล่าไม่มีขวดละ ขวดก็น่าจะ เรียบร้อยตอนนี้ตัวนี้มาจาก ยู เอส เอ นะครับหรือสหรัฐอเมริกานะครับผมเป็นเหล้านอกเนาะถ้าราคา ถ้าราคาในไทยก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อยนะครับแล้วแล้วแต่แล้วแต่สถานที่นะครับผม แต่ถ้าหิ้วมาจากสนามบินนะครับผมจะเป็นปลอดภาษีเนาะจะอยู่ที่ประมาณหกร้อยเก้าสิบ หกร้อยห้าสิบราวๆนี้ไม่เกินนี้นะครับผม ครับผมอย่าง อย่างที่สองครับ นี่เลยเทวินกระเป๋าสตางค์ ออกยากแท้ โยนทิ้งไปเลยออกยากนักนี่ครับกระเป๋าเทวินตัวนี้ ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมเป็นกระเป๋า สบายสบายสไตล์ ผู้ชายแบดแบดผู้ชายเท่ๆเนาะราคาจับต้องได้กระเป๋านี้ดู ที่เก็บ นี่ใหม่ๆเลยไม่ได้ใช้เลยนะครับเนี่ย ดูที่เก็บของเยอะไหมนี่มีซิปซ่อนตังแฟนด้วยเป็นไงล่ะ ดู เก็บนามบุญนามบัตรบัตรเครดิตบัตรเครดิตผ่อนไม่หมดก็เก็บไว้ในกระเป๋านี่แหละไม่ชำระมันสักทีนะครับผมจบกันจะไปอย่างที่สองนะครับ อย่างที่สามนี่เลย ไฮเตอร์คัลเลอร์ผ้าสีนะครับผม นี่เป็นไงตัวนี้ เฮ้ยลื่นจริงลื่นมือนะครับผมตัวนี้มาจาก ประเทศไต้หวันนะครับผม ตัวนี้น่าจะมีติดบ้านอยู่ทุกคนอยู่แล้วเนาะเพราะเป็นไฮเตอร์ กำจัดคราบอะครับผมเวลากินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยจะเจอประจำเลยเวลากินก๋วยเตี๋ยวมันจะเลอะเสื้อผ้าถ้าเป็นไฮเตอร์กำจัดคราบออกแน่นอนอยู่แล้ว ตัวนี้เดี๋ยวว่าจะเป็นเสื้อผ้าลูกเสื้อผ้า ครอบครัวของคนในครอบครัวนะต้องมีพกติดตัวอยู่นะครับผม อย่างที่สี่กันเลย อย่างที่สี่ตัวนี้จะเป็น คุกกี้นะครับผม อ่าชื่อว่า ดานิสานะครับผมตัวนี้คุกกี้คุกกี้ตัวนี้ ไม่ต้องตกใจเนาะว่าแน่นอนทุกบ้านต้องมี มีแน่นอนตัวนี้ เพราะส่วนมากจะใช้ให้เป็นของขวัญปีใหม่กันและจับฉลากกันเยอะตัวนี้ถ้าจำตัวนี้นะครับ มาจากประเทศ อืมอินโดนีเซียนะตัวนี้ใช่ครับตัวนี้มาจากอินโดนีเซียคุกกี้ ยี่ห้อนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นเหล้าอีกแล้วสายนี้ขาดไม่ได้ Johnnie Walker Double Black นะครับผมตัวนี้เป็นตัว limited นะครับเป็นกล่องเหล็ก แต่ถ้าทั่วไปก็จะเป็นกล่องกระดาษกล่องกระดาษคล้ายๆคล้ายๆกล่องกล่องนี้ ตัวนี้จะเป็นกล่องเหล็ก ตัวนี้น่าจะจะจำไม่ผิดเป็นครบรอบสองร้อยปีของ Johnnie Walker ด้วยนะครับตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งลิตรแอลกอฮอล์น่าอยู่ที่ประมาณสี่สิบมิลลิกรัมนะครับผมตัวนี้ถ้าราคาในไทยก็อยู่ประมาณ สองพัน เกือบ สามพัน นะครับ สองพัน กว่าเกือบ สามพัน แต่ถ้า แต่ถ้าหิ้วมาจากสนามบินก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง สองพัน กลางๆนะครับผมถ้าจำราคาไม่ผิด ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิ่งของห้าอย่างข้ามวัฒนธรรมที่ผมรีวิวไป ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีสิ่งของที่แบบข้ามวัฒนธรรมมากกว่าผมแนะนำกันเข้ามาครับเดี๋ยวคลิปต่อไปมีแน่นอนสำหรับนี้ผมธนสินขอลาไปก่อนสวัสดีครับ